หลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าจริงๆแล้วผมเนี่ยก็เป็นเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งครับที่มาจากจังหวัดสงขลานะครับซึ่งจริงๆแล้วหลายคนก็ทราบแหละเพราะว่าก็มีคอมเมนต์จากพี่น้องหลายคนที่ฟังพอดแคสต์อยู่แล้วก็ทักว่าเฮ้ยเนี่ยคุณเป็นคนใต้หรือเปล่าเพราะว่าบางทีเนี่ยฟังสำเนียงแล้วมันเหมือนกับคนใต้เขารู้กันนะครับซึ่งทีเนี้ยผมก็กำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วผมก็เป็นคนต่างจังหวัดนั่นแหละครับที่ว่าตอนแรกเนี่ยผมก็เดินทางตัวคนเดียวเลยครับเข้ากรุงเทพเพื่อที่จะหาประสบการณ์หาโอกาสในชีวิตโดยที่มีเป้าหมายก็คืออยากจะประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจครับแต่มันมีอยู่วันหนึ่งครับในช่วงที่ผมเนี่ยยังเป็นเด็กฝึกงานอยู่ในบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับตอนนั้นเรียนอยู่ปี 4 เทอม 2 ครับก็ฝึกงานอยู่ซึ่งผมเนี่ยก็ได้มีโอกาสนั่งคุยกับ CEO ของบริษัทแห่งหนึ่งครับซึ่งเป็นบริษัทที่เป็น partner กับบริษัทที่ผมฝึกงานอยู่นะครับพอทำงานร่วมกันเราก็เลยได้มีโอกาสคุยกันเพราะว่าผมกับ CEO ท่านนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะคุยกันถูกคอเลยเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนอ่านหนังสือเหมือนกันแถมหนังสือที่อ่านยังเป็นแนวเดียวกันอีกต่างหากครับนี่แหละครับพอคนเรามันเหมือนกันนะครับคนเรามันมี background นะครับมีความชอบอะไรที่เหมือนกันมันก็คุยกันง่ายมันก็คุยกันถูกคอเพราะว่ามันเหมือนกับเราเนี่ยเป็นพวกเดียวกันแล้วสิ่งที่ผมสังเกตเลยก็คือว่า CEO ส่วนใหญ่ครับเขาจะเป็นคนที่อ่านหนังสือดังนั้นถ้าคุณอ่านหนังสือมันเหมือนกับคุณคุยเรื่องเดียวกันกับเขาแล้วคุณก็จะคุยกับเขาได้ง่ายมากนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมก็เป็นเด็กฝึกงานคนเดียวนะที่มีโอกาสคุยกับ CEO ท่านนี้ได้ถูกคอเพราะว่าเด็กฝึกงานคนอื่นเนี่ยไม่ได้อ่านหนังสือครับก็เลยคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ ขณะที่ผมนั่งคุยกับ CEO ท่านนี้เนี่ยเขาก็ถามผมอยู่คำหนึ่งครับว่า เนี่ยน้องฝึกงานเสร็จแล้วน้องจะทำงานต่อที่ไหนจะกลับต่างจังหวัดเลยหรือเปล่า ผมก็เลยตอบไปว่าก็คงไม่กลับตอนนี้ครับผมน่าจะอยู่ต่อที่นี่เลยเพราะว่าคิดว่าที่นี่มันมีโอกาสมากกว่า ผมเนี่ยอยากทำธุรกิจครับพี่ แล้วก็ผมคิดว่าสิ่งแวดล้อมที่นี่มันก็เอื้อแก่การเริ่มต้นธุรกิจมากกว่าทั้งในเรื่องของสถานที่แล้วก็ในเรื่องของ connection CEO ท่านนั้นก็ตอบกลับมาว่าใช่เลยน้องน้องคิดถูกแล้วจริงๆน้องเป็นคนมีของนะแต่คนเราอ่ะเก่งอย่างเดียวไม่พอเว้ยมันต้องอยู่ให้ถูกที่ด้วยโดยเฉพาะสิ่งแวดล้อมซึ่งมันมีผลต่ออนาคตของน้องมากเลยรู้ไหม ซึ่งในตอนนั้นครับผมบอกตามตรงว่าผมเองเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับ ผมไม่มีแม้แต่เงินทุนครับผมไม่มี connection เลยครับผมเดินทางเข้ามาในกรุงเทพด้วยตัวคนเดียวจริงๆไม่รู้จักใครเลย ดังนั้นครับถ้าคุณอยากจะสำเร็จครับจงเอาตัวเองเข้าไปอยู่ท่ามกลางคนสำเร็จและนี่คือข้อความในหนังสือที่ผมเคยอ่านนะครับมันจึงทำให้ผมเนี่ยตัดสินใจเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในกรุงเทพครับเพราะว่าคิดว่าที่นี่แหละคือแหล่งที่มีคนสำเร็จรวมตัวกันอยู่มากที่สุด หลังจากที่ผมฝึกงานจบครับผมก็ได้รับการเสนองานแล้วก็ทำงานต่อที่กรุงเทพเลยซึ่งแน่นอนว่ามันก็มีโอกาสมากมายเข้ามาครับแต่มันก็ไม่ถึงกับเปลี่ยนชีวิตอะไร แต่อยู่มาวันหนึ่งครับขณะที่ผมเนี่ยเพิ่งตื่นนอนเลยครับหน้าตาเนี่ยบอกเลยว่ายังไม่ทันได้ล้างนะครับมันก็มีเสียงโทรศัพท์สายหนึ่งเข้ามาครับ ซึ่งผมก็รับสายแล้วได้ยินเสียงปลายสายพูดกับผมว่าพี่เห็นบทความของน้องในเพจ มันน่าสนใจมากนะพี่ขอเชิญน้องมาออกรายการโหนกระแสทางช่อง3ได้ไหม ใช่ครับเสียงจากปลายสายนั้นคือเสียงของคุณหนุ่มกรรชัยพิธีกรรายการโหนกระแส หลังจากที่รายการโหนกระแสออกอากาศครับแล้วก็ผมเนี่ยได้ไปออกรายการในวันนั้นเนี่ยเพจสมองไหลนะครับที่ตอนนั้นมีผู้ติดตามไม่ถึง 1,000 คนครับก็เพิ่มขึ้นเป็น 4,000 คนทันที ซึ่งมันทำให้ผมมีฐานผู้ติดตามครับจนสามารถทำเพจให้มีผู้ติดตามเกือบ 400,000 นะครับตอนนี้ก็ 460,000 แล้วในปัจจุบันนะครับแล้วก็รวม YouTube รวมทุกช่องทางตอนนี้ก็เกือบจะ 700,000 แล้วแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเมื่อผมมีฐานผู้ติดตามมากขึ้นณตอนนั้นนะครับผมก็เริ่มคิดโมเดลธุรกิจได้นะครับนั่นก็คือโมเดลธุรกิจการขายหนังสือออนไลน์โดยที่มีบริการให้คำปรึกษาซึ่งในวันแรกเนี่ยผมไม่ได้ลงทุนอะไรเลยครับเพราะว่าผมใช้วิธีการรับออเดอร์มาก่อนแล้วค่อยขับรถไปซื้อหนังสือที่ร้านหนังสือจากนั้นก็ใส่ซองส่งไปรษณีย์ง่ายๆแบบนี้เลยจากการทำธุรกิจง่ายๆวันนั้นครับกำไร5บาท10บาท วันนี้ครับยอดขายมันทะลุเกิน 2-3 ล้านบาทไปแล้วที่สำคัญคือมันแตกแยกย่อยไปในธุรกิจอื่นๆจนวันนี้นะครับโอ้โหต้องบอกว่า ยอดขายและกำไรเนี่ยทะลุเกือบ8หลักแล้วนะครับภายใน 1-2 ปีเท่านั้นเองและจากที่ผมขายหนังสือนั่นแหละครับมันก็ทำให้ผมได้รู้จักกับพี่ปิ๊กทัศภาคเลิศเสวกวงศ์ครับเป็นผู้เขียนหนังสือวิชาธุรกิจที่ชีวิตจริงเป็นคนสอนนะครับหนังสือขายดีที่เพิ่งจะมีภาค2ออกมาเมื่อไม่กี่วันนี้เองครับจนตอนนั้นเนี่ยพี่ปิ๊กก็ทักมาใน Facebook ของผมนะครับว่าเฮ้ยขอบคุณมากที่เอาหนังสือเข้ามาขายแล้วก็อยากจะนัดเจออยากจะรู้จักกันไว้นะครับทันทีที่พี่ปิ๊กเขาขอนัดเจอผมครับผมก็รีบขับรถไปหาพี่ปิ๊กเลยนัดกันเลยครับโอกาสเข้ามาเราต้องไปเจอเลยนะครับจนเราได้นัดเจอพูดคุยกันเป็นการส่วนตัวครับแล้วก็ได้มีโอกาสเขียนหนังสือเล่มแรกของตัวเองก็คือหนังสืองานประจำสอนทำธุรกิจครับหลังจากนั้นครับผมก็มีโอกาสได้รู้จักเป็นการส่วนตัวกับโค้ชแบงค์นะครับเจ้าของเพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจแล้วก็ผู้เขียนหนังสือรู้แค่นี้ขายดีทุกอย่างแล้วก็ยังมีอีกหลายท่านครับที่ตอนนี้เรียกได้ว่าเป็น connection ซึ่งทำให้ผมเนี่ยได้ดีลธุรกิจดีๆมูลค่าหลายล้านบาทมากมายเลย ทีเนี้ยคำถามคือผมอยากจะชวนคิดกับทุกคนว่าถ้าตอนนั้นผมอยู่จังหวัดสงขลาผมจะเดินมาได้ไกลถึงขนาดนี้ไหม วันที่คุณหนุ่มกรรชัยโทรมาเชิญไปออกรายการโหนกระแสถ้าตัวผมอยู่สงขลาผมคงไปออกรายการไม่ได้วันที่ผมจะเริ่มขายหนังสือผมก็คงขายไม่ได้เช่นกันเพราะว่าแถวบ้านผมมันไม่มีร้านหนังสือเลยแม้แต่ร้านเดียวนะครับ3จังหวัด4จังหวัดตรงนี้ครับมีร้านหนังสือแค่ร้านเดียวซึ่งมันก็ต้องข้ามไปอีกจังหวัดหนึ่งเลยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่ควรจะต้องรับออเดอร์หนังสือมาแล้วก็ขับรถเข้าเมืองไป1ชั่วโมงเพื่อไปซื้อหนังสือแล้วก็มาส่งให้ลูกค้ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะทำอย่างนั้นนะครับซึ่งมันก็ไม่มีทางเลยที่ธุรกิจตัวนี้ของผมจะเกิดได้แล้ววันที่พี่ปิ๊กนัดคุยกับผมผมจะไปเจอเขาได้ไหมล่ะแล้วเมื่อไม่ได้เจอไม่ได้รู้จักพอไม่ได้รู้จักผมก็ไม่มีโอกาสเขียนหนังสือเล่มแรกของตัวเองถูกไหมและแน่นอนครับว่าผมก็คงไม่มีทางได้รู้จักกับโค้ชแบงค์เพราะว่าผมเจอกับโค้ชเขาโดยบังเอิญที่งานแถลงข่าวของแบรนด์ซิมมือถือค่ายหนึ่ง นี่แสดงให้เห็นแล้วครับว่าคนเราจะประสบความสำเร็จได้ครับแค่เก่งอย่างเดียวไม่พอแต่คุณต้องอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เอื้อแก่การเติบโตด้วยครับอย่างคำกล่าวที่ว่าเก่งผิดที่ขยันให้ตาย10ปีก็ไม่รวยหรอกดังนั้นครับถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จจงเลือกที่ที่คุณจะอยู่ให้ดีครับเพราะมันมีผลต่อโชคชะตาและยังเป็นตัวตัดสินว่าคุณจะคว้าโอกาสที่ผ่านเข้ามาได้หรือไม่ แต่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าตั้งแต่ผมทำธุรกิจจนเติบโตเนี่ยผ่านมาประมาณ2ปีตอนนี้ผมก็ได้เดินทางกลับมาอยู่ที่จังหวัดสงขลาแล้วครับเพราะว่าผมสามารถที่จะทำงานออนไลน์ทำธุรกิจทำโปรเจกต์ทางออนไลน์ได้หมดเลยที่สำคัญคือผมมีโปรเจกต์อื่นๆที่จะทำธุรกิจที่พื้นที่ต่างจังหวัดมันเอื้ออำนวยมากกว่าอยู่ในกรุงเทพนะครับเพราะว่าถ้าทำในต่างจังหวัดก่อนนะครับคู่แข่งน้อยแล้วก็ค่อยเข้าไปในกรุงเทพเข้าไปในเมืองอีกทีดังนั้นเนี่ยตอนนี้ผมรู้แล้วครับว่าผมจะทำอะไรในต่างจังหวัดที่ผมถนัดและเก่งแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าผมก็จะมาอยู่สงขลาตลอดไปนะครับผมก็คิดอยู่เสมอว่าทุกๆปีผมอาจจะไปอาศัยอยู่กรุงเทพสัก 2-3 เดือนเพื่อไปหา connection หา ดีลทางธุรกิจหาไอเดียหาโอกาสใหม่ๆนะครับพอได้โอกาสมาก็ค่อยกลับมาทำที่ต่างจังหวัดเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในยุคออนไลน์นะครับเราสามารถที่จะทำงานออนไลน์ได้นะครับอย่างไรก็ตามครับก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จคุณต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ใกล้กับโอกาสครับอย่าบ่นว่าตัวเองไม่มีโอกาสอย่าบ่นว่าโอกาสเราไม่มีอย่าบ่นว่าโอกาสเราไม่ดีเหมือนเขาเพราะว่าโอกาสมันอยู่ของมันเฉยๆครับถ้าคุณอยู่เฉยๆมันก็คงไม่เดินมาหาคุณหรอกโอกาสมันไม่มีขาครับมันเดินมาหาคุณไม่ได้แต่ขาของคุณน่ะมีคุณนั่นแหละครับต้องเป็นคนเดินเข้าไปหาโอกาส และถ้าคุณถูกใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับเพจสมองไหลได้ทุกๆช่องทางนะครับทั้งทาง YouTube Facebook Instagram แล้วก็ Blockdit และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับคุณจะได้ไม่พลาดอาหารสมองดีๆที่ผมจะมีมาเสิร์ฟให้กับคุณทุกวัน และถ้าคุณไม่อยากพลาดสาระความรู้แบบนี้แม้แต่วินาทีเดียวนะครับก็สามารถแอดไลน์มาได้ครับที่ @สมองไหลแล้วทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ผมจะส่งตรงคลิปนั้นไปถึงหน้าบ้านของคุณเลยซึ่งผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ description นะครับก็สามารถกดเพิ่มเพื่อนแล้วเข้ามาลุยด้วยกันได้เลยแล้วพบกับ SamoungLai Story ได้ใหม่ตอนหน้าครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับวันนี้ผมขอลาทุกคนไปก่อนครับสวัสดีครับ